10 อย่างที่ควรเลิกสนใจเมื่อเราอายุ 30-60 ปีนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยอายุอยู่ช่วงระหว่างนี้ลองฟังกันดูนะในแต่ละช่วงวัยเราก็มักจะเจอปัญหาชีวิตต่างๆนะซึ่งเราจะคิดว่ามันคือปัญหาที่ใหญ่ในชีวิตบางช่วงบางวัยเราก็แคร์ความคิดคนอื่นจนเกินไปนะโดยเฉพาะเพื่อนบ้างและก็คนรอบข้างนะมีอะไรที่จะต้องถามความคิดเห็นตลอดนะฮะบางช่วงวัยเราก็ทำตามใจตัวเองมากเกินไปบ้างแหละจนคนรอบข้างต้องเบื่อหน้าหนีนะฮะเคยรู้ไหมว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเมื่อเราเติบโตขึ้นนะเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นนะคุณจะเริ่มเข้าใจว่าควรให้ความสำคัญกับสิ่งไหนและควรปล่อยวางเรื่องอะไรบ้างสิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาที่คุณจะไม่สนใจอีกต่อไปนะวันนี้นะ12 เรื่องราวที่คุณควรจะเลิกแคร์นะหลังจากพ้นวัย 30 ไปแล้วเพื่อก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีอะไรบ้างลองฟังกันดูค่ะ 1 เนี่ยคุณอาจจะเลิกสนใจของเล่นใหม่ๆฮะเช่นโทรศัพท์รุ่นใหม่โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่รองเท้าคู่ใหม่นะคุณจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงินแล้วก็ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะเพราะว่าต้องเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วนะ ข้อที่2ค่ะเลิกทำตามความคาดหวังของคนอื่นนะคุณจะเริ่มรู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรมีเป้าหมายอะไรแล้วก็คุณจะวิ่งไล่ตามความฝันของตัวเองมากกว่าทำตามความคาดหวังของคนอื่น3ค่ะไม่ค่อยสนใจเรื่องซุบซิบนินทานะเมื่อคุณก้าวเข้าสู่วัย30เดี๋ยวคุณจะเริ่มมีภูมิต้านทานต่อคำนินทาและก็คำพูดใส่ร้ายป้ายสีนะข้อที่4ค่ะเลิกแคร์ความคิดเห็นของคนอื่นนะที่มีต่อคู่รักของคุณนะถ้าเป็นเมื่อวัยรุ่นเนี่ยอาจจะรู้สึกเขินอายนะหากแฟนเราหน้าตาไม่ดีบ้างนะถึงขั้นไม่กล้าพาไปเปิดตัวกับเพื่อนๆนะแต่ว่าเมื่อเริ่มเติบโตขึ้นเนี่ยเราจะไปโฟกัสที่ความจริงใจอนาคตและก็การสร้างครอบครัวมากกว่าเรื่องของหน้าตานะฮะข้อที่1 2 3 4อ่ะข้อที่6นะเมื่อสักครู่นี้มันตัวเลขมันผิดนะข้อที่6นะฮะไม่สนใจการฉลองวันเกิดแบบจัดเต็มนะเหมือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยจะไม่ใช่แนวทางของคุณอีกต่อไปนะคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าวันเกิดเรานั้นเนี่ยควรให้ความสำคัญกับพ่อแม่ผู้ที่ให้กำเนิดเรามากกว่าเอาเงินไปจัดงานเลี้ยงใครๆก็ไม่รู้นะข้อที่7ค่ะ เลิกเป็นคนขี้อวดเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นเนี่ยมันไร้สาระมากข้อที่8เลิกสนใจเครือข่ายสังคมออนไลน์อย่างพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กไปโดยอัตโนมัตินะเพราะว่าคุณจะมีอะไรทำมากขึ้น โลกมากขึ้นนะในชีวิตจริงนะฮะข้อที่9ค่ะอยู่เป็นโสดไม่ใช่ปัญหานะเรื่องที่คุณยังไม่ได้แต่งงานก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะสำหรับคุณนะหากคุณสามารถทำงานหาเงินหาเลี้ยงตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้แค่นี้ก็เพียงพอที่จะดำเนินชีวิตอยู่ต่อแล้วนะและข้อสุดท้ายเนี่ยคุณแทบจะไม่แคร์ว่าคนอื่นจะมองคุณยังไงนะไม่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตในวัยก่อนหน้านี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยเมื่อโตขึ้นเนี่ยคุณจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าคนที่เราควรแคร์มากที่สุดคือความรู้สึกของตัวเราเองอะคุณจะหาความสุขใส่ตัวเองมากกว่าไปทำตามความต้องการของคนอื่นนะขอบคุณเครดิตดีๆนะฮะจาก เพจยิ้มละมุนค่ะ